มาทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Apple Green ของพี่สุภาพรนะครับ จังหวัดชลบุรี เครื่องนี้ครับคุณลูกค้า เอามาซ่อมครั้งหนึ่งนะครับ เรา test จนเครื่องจะไหม้นะครับ ยังไม่มีปัญหา ลูกค้าเอาไปต่อใช้งาน มันขึ้นโค้ด error อะไรไม่รู้นะครับ ก็เลยส่งมาให้เช็คอีกรอบ พอเอามาเช็คอีกรอบ เราก็ไม่เคยเจอโค้ด error อะไรเลยนะครับ ปกติทุกอย่าง อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ต่อแผงไว้นะครับ เช้ามาก็มีการชาร์จ นะครับ ชาร์จที่ สิบสี่ แอมป์ครับ มีไฟออกปกติไม่มีโค้ด error ใดๆนะครับ มีไฟ เอ ซี in มีไฟแผง มีแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็มีการชาร์จ ที่มันชาร์จน้อยเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเหมือนเดิมนะครับโน่นครับ ไม่มีแดด เขาบอกว่าขอให้ทดสอบ โหลดหนักๆให้ดูอีกที ได้ครับ จัดให้ครับ ตอนนี้นะครับมีการชาร์จที่ สิบห้า แอมป์ครับ หน้าแรกนะครับ กดปุ่ม อี เอส ซี หน้าแรกครับ เป็นแรงดัน เอ ซี in นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปวงกลมแบบนี้นะครับ ก็คือ utility นะครับ ไฟจากการไฟฟ้า ไฟด้าน เอ ซี out นะครับ ดูหน้าที่สองครับ หน้าที่สองเป็นความถี่ด้าน เอ ซี in นะครับ หน้าที่สามเป็น ไฟที่มาจากแผงนะครับ ตอนนี้เป็นโวลต์ใช้งานแล้วนะครับ เป็นแรงดันใช้งานนะครับ อยู่ที่ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ นะ แล้วก็มี กระแสที่มาจากแผงนะครับ สามจุดหก ครับ อย่างที่บอกแดดไม่มีนะครับ ได้เท่านี้ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไฟจากแผงนะครับ มาที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มีการชาร์จที่ สิบเจ็ด แอมป์ มีการชาร์จที่ เก้าร้อย กว่าวัตต์นะครับ ไฟแผงมาพันกว่า มันทำไมชาร์จแค่ แปดร้อย ครับ ก็เป็นเพราะว่าเครื่องพวกนี้นะครับ มันต้องการไฟเลี้ยงอยู่ครับ มันก็เลยมีการกิน ไฟเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้ดูนะครับ แล้วก็มาทดสอบกันทีละอย่าง ผมปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ ปิดไฟในด้านแผงครับ ปิดไฟด้าน เอ ซี in รอหน้าจอดับดับไปแล้วนะครับ ตามมาตรฐานในการทดสอบเครื่องของผมนะครับ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ก็ เครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้ามีไฟ เอ ซี in หรือว่ามีไฟ พี วี in หรือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่อง เครื่องต้องทำงานนะครับ ผมจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ หน้าจอทำงานนะครับ แสดงผลแต่จะไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ เนื่องจากว่าเมนูที่ สิบหก ผมตั้งไว้เป็น โอ เอส โอ ครับ ก็คือชาร์จจากโซล่าเซลล์อย่างเดียว ก็จะยังยังคงสถานะแบบนี้ค้างไว้นะครับ อันนี้เรารู้แล้วนะครับว่า switching ในด้าน เอ ซี ครับไม่มีปัญหา ผมปิดไฟในด้าน เอ ซี ครับ เครื่องนี้เป็นตระกูลฟ้าขาวนะครับ ก็จะมี Boost Buck Converter แยกไว้ครับ ที่ Boost Buck ก็จะมี Switching ของภาค เอ ซี อยู่นะครับ จ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ เมื่อจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่อง เครื่องเปิดครับ เดี๋ยวต้องมีการชาร์จครับ
ศูนย์หกห้า
ดูนะครับ ตอนนี้
ศูนย์หกห้า
มีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ชี้ลงแบต ถ้าลูกศรชี้ลงแบตแปลว่ามีการชาร์จนะครับ ถ้าชี้ออกแปลว่ามีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าไม่มีครับ เป็นศูนย์ หน้าที่สามนะครับ
วัดเลย
แสดงเป็นแรงดันของแผงครับ
อันนี้อันนี้รวม
เป็นกระแสของแผง
วัด
ไฟที่มาจากแผง
รวม
การชาร์จนะครับ สิบเจ็ด แอมป์ ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ แอมป์ นะครับ
ก็เลยว่าเรารู้ใช่มัน อีกอ่ะ นั่นแหละ โอเคว่าคือ
ก็ถือว่าปกตินะครับ ผมปิดไฟ
เรียกตามตัวก็
ในด้านแผงก่อนนะครับ
ไม่รู้
ปิดไฟในด้านแผงเรียบร้อยนะครับ
เจออย่าง ว่าวัดหนึ่งสาม
รอหน้าจอดับครับ
มันมีอยู่ แต่พอมันวัด
ต่อไป ผมจะเปิดสวิตช์ power นะครับ
วัดสองสาม มันช็อต
เห็นว่ามี
บางอันมันขึ้นเลยก็คือช็อต
มีอะไรลางๆอยู่ อ่า ดับไปแล้วนะครับ ปีเออเปิดเครื่องครับ
แต่อาการแรกที่เราเห็นเลยก็คือช็อต ช็อตจากหนึ่งสาม มันทำงานได้ละ แล้วที่กิบกิบทำให้แต่ไม่กิบตัวมันเลย
พอเปิดเครื่องปุ๊บนะครับมีไฟจ่ายออกมาที่สองร้อยสามสิบ
แต่พอกิบตัวมันจะเข้า
โวลต์นะครับ
ปิด
ผมจะกดดูหน้าที่แสดงวัตต์
พอมันยอ เออ
ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้ดู
แต่ถ้ากิบ เขากิบยังไง
แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบสองจุดเก้า นะครับ
กิบยังไงกิบตัวมันเลย
ก็เกือบจะถึง ห้าสิบสามโวลต์
ถ้าเงียบกิบ
ผมเปิดโหลดที่
นั่น
สองพัน นะครับ
เช็ดตัวเช็ดตัว
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ
แล้วยาออกมาแล้ว
มาดู หนึ่งพันเก้าร้อย
อยู่วันอยู่กับกูเนี่ย
โหลดที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ กินกระแส สี่สิบห้า แอมป์
อยู่ข้างในว่า
ไม่พอนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก สองพัน มาดูครับว่าขึ้นโค้ด error อะไรหรือเปล่า เป็นที่ สามพันแปด ร้อยสามสิบ วัตต์ ต้องกินกระแสเท่าตัวครับ โหลดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินกระแส แปดสิบสี่ อ่า เห็นไหมครับ
ต่อมาเช็ค แปลง
คำนวณได้ง่ายๆ แบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ ห้าสิบ โวลต์
เช็คมัน
ที่มันมีปัญหานะครับ ต้องดูการต่อใช้งาน แล้วก็สายแบตเตอรี่นะครับ
ใส่มันสองร้อยที่เก่ามาผมว่าไม่
สำคัญมากครับ สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ
ผมว่าเอาไปใส่ตอนไหนผมก็ได้
โหลดที่ สามพันแปดร้อย เดี๋ยวให้ช่างโอเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เพิ่มโหลดอีก ห้าร้อย โอ้ย เราจะกระชากเข้าไปเป็นหกนะ เป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้กระชากเข้าไป หกพัน เจ็ดพัน นะครับ สี่พันห้าร้อย พัดลมเร่งครับ ตอนนี้ผมใช้ไมค์ไร้สายอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงพัดลม มัน มันตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับ โหลดที่ สี่พันห้าร้อย ครับ อ้าว เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น สี่พันเจ็ดร้อย เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น หกพันหก กระชาก เป็น ห้าพันสอง ห้าพันสอง ครับ โหลดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แอมป์ครับ
นี่เลยใส่ฝาใส่ฝา ออกออกนะ ออก
เดี๋ยวผมทดสอบโหลดที่ ห้าพันสอง ครับ สัก ห้า นาทีแล้วกัน ไม่รู้ว่าแบตจะถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ใช้โหลดเยอะครับ เดี๋ยวผมขอไฟแผงเข้าช่วยดีกว่านะครับ ช่วงนี้ไม่มี ไม่ไม่มีแดดนะครับ ถึงมีก็ไม่แรง จ่ายไฟแผงเข้ามาแล้วครับ อ่าพอมีไฟแผงเข้ามาช่วยนะครับ แรงดันแบตเพิ่มขึ้นมาอ่า น่าจะผ่านไป
ปวดเลย
สองนาทีแล้วนะครับ
นะได้ละ เดี๋ยวคนนี้
เดี๋ยวเริ่มนับใหม่นะครับ บวกไปอีกสามนาที
นั่นแหละ นั่นแหละชัดเลย
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็เปิดให้เจ้าของเขาดูครับ
ด้านนี้เป็นใส่ง่าย ร้อน
ถ้าจ่ายไฟจากแผงเข้าช่วยนะครับ มันจะมีไฟส่วนหนึ่งผ่าน Boost Buck Converter ครับ จ่ายให้ Capacitor High Volt ครับ แบบนี้ทำให้ภาค ดี ซี to ดี ซี ทำงานน้อยลงครับ แต่ถ้าไฟแผงมาเยอะนะครับ มันจะจ่ายให้โหลด เต็มที่เลยครับ ถ้าเหลือก็ชาร์จลงแบต ถ้าลักษณะแบบนี้ครับ มันไม่มีการชาร์จครับ ดูที่ลูกศรแบตมันชี้ออก แปลว่ามันดึงแบตไปใช้ แดดก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วครับ มีแต่แสง ลองดูนะครับ ไฟแผงมาเท่าไหร่ ไฟแผงมาที่ เก้าร้อยหกสิบ ครับ ไม่เหลือชาร์จครับ โหลดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไปด้วยกันก็ก็ ด้านนี้สัญญาณเรื่อง ทำเกิดตรงนี้ลองวัดดู
แผงมันนี้ให้มันสมบูรณ์ก่อนค่อยวัดสัญญาณ
ก็รูป จริงจริงๆอันนี้ ต้องไอ้ที่มันเป็นเพี้ยน ใส่ ใส่
โอ้โห
ใส่นี่เราเอาไปย้ำ
แบตเหลือขีดเดียวครับตอนนี้
ย้ำอย่างที่เราแฝงเดี๋ยวนี้เราต้องแฝงวงจรด้วย นะ ต้องแฝงวงจรกับสมมติ ต้องวงจร ถ้ามีขาไกลด้วยนะ
ในขณะที่ทดสอบ ห้า นาทีครับ จะไม่มีการตัดต่อครับ ถ่ายให้ดูกันยาวๆ มาที่นาฬิกาจับเวลานะครับ อยู่ที่ สาม นาทีแล้ว ก็บวกก่อนหน้านั้นครับ น่าจะได้ ห้า นาทีแล้วครับ พอดีไม่ได้ดูเวลาที่บันทึก โหลดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ครับ แบตต่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผม โหลดที่ เก้าสิบเก้า แอมป์ครับ เพราะว่ามีไฟจากแผงมาช่วย เดี๋ยวปิดไฟจากแผงครับ ปิดไฟจากแผงกินกระแสเต็มที่เลยขึ้นโค้ดศูนย์สี่แล้วนะครับ ศูนย์สี่คือแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เดี๋ยวให้ช่างโอเพิ่มอีกห้าร้อย เป็น ห้าพันเก้าร้อย นะครับ เป็น ห้าพันหกร้อย ครับ อีก อีกห้าร้อย ตัดมันสั้นๆนะ เปิด เปิดฮีเตอร์ดีกว่า แบตก็ต่ำครับ เปิดฮีเตอร์แล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ห้าพันสอง ห้าพันสี่ ห้าพันห้า ห้าพันหก หกพันสอง โอ้โห หกพันสอง ยังไม่ตัดครับ เกินไปละเครื่องนี้
ของผู้ใช้เดี๋ยวเลย
มันเป็นโค้ดศูนย์สี่นะครับ โค้ดศูนย์สี่คือแบตเตอรี่ต่ำครับ ไม่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมครับ มันจะไปแตะเมนู ยี่สิบเก้า นะครับ มันทำให้มันเตือนโค้ดศูนย์สี่ โอ้ สายแบตร้อนเลยครับ <laughs> ดันไป หกพัน เนี่ย ยังไม่เตือนนะครับ เคยเจอครับ รุ่นนี้ หกพันเก้าร้อย ครับ ถึงจะตัด รุ่นนี้ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ Apple Green อ่ะ ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ
ต้องออกไปที่บ้านทุกวัน